สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ วันนี้นะคะจะมาเรียนรู้กันในหน่วยดินหินทรายนะคะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมการคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆ ได้ร้องและทำท่าตาม ใครทำทำท่าตามได้ทำตามด้วยนะคะ ดินดินดิน เจ้าเห็นดินตรงหน้าข้าไหม ดินดินดิน เจ้าเห็นดินตรงหน้าข้าไหม เห็นแล้วทำมืออย่างนี้ เห็นแล้วทำมืออย่างนี้ ขุดขุดขุดฟิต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 ขุดขุดขุดฟิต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 หินหินหิน เจ้าเห็นหินตรงหน้าข้าไหม หินหินหิน เจ้าเห็นหินตรงหน้าข้าไหม เห็นแล้วทำมืออย่างนี้ เห็นแล้วทำมืออย่างนี้ ขุดขุดขุดฟิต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 ขุดขุดขุดฟิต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 ทรายทรายทราย เจ้าเห็นทรายตรงหน้าข้าไหมทรายทรายทราย เจ้าเห็นทรายตรงหน้าข้าไหม เห็นแล้วทำมืออย่างนี้ เห็นแล้วทำมืออย่างนี้ ขุดขุดขุดฟิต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 ขุดขุดขุดฟิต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 เรามีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ เพลงในเพลงมีอะไรกันบ้าง
มีดิน มีหิน
มีทราย ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆ เรามาทำข้อตกลงกันก่อน ข้อที่หนึ่งไม่ส่งเสียงดังขณะที่คุณครูพูด มีผู้พูดต้องมีผู้ฟังนะคะ ข้อที่สองไม่ลุกขึ้นวิ่งเล่นขณะที่คุณครูสอน ข้อตกลงเรามีกี่ข้อคะเด็กๆ
สองข้อ
ข้อที่หนึ่งคือ
ไม่พูดเสียงดัง
ไม่พูดเสียงดัง มีผู้พูดต้องมี
ผู้ฟัง
ผู้ฟัง แล้วข้อที่สองนะคะ
ไม่วิ่งเล่น
ไม่วิ่งเล่น เด็กๆรู้จักดินกันไหมคะ
รู้จักค่ะ
ดินมีลักษณะอย่างไรคะ
ดินมีลักษณะเป็นผงผง
เป็นผง หินล่ะคะ
เป็นก้อนแข็งๆค่ะ
หินเป็นก้อนแข็งๆ แล้วทรายล่ะคะ
ทรายเป็นเนื้อนิ่ม
เนื้อนิ่มๆ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องดินนะคะ เด็กๆ ดินนะคะเกิดจากแร่ธาตุนะคะซากพืชซากสัตว์นะคะ ที่มารวมกันนะคะทำให้เกิดเป็นดินนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด 3 ประเภท 1 คือดินเหนียว 2 คือดินร่วน 3 คือดินทรายนะคะ ดินเหนียว ใช้ในการปั้นจานชามแจกันนะคะ เด็กๆ ดินร่วน รู้ไหมคะว่าใช้ทำอะไรดินร่วน
ๆ ปลูกต้นไม้ เพราะว่าที่บ้านหนูใช้ดินนี้ปลูกต้นไม้
อ่าใช้ปลูกต้นไม้นะคะ หรือปลูกผักก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นหินนะคะ เด็กๆ หินมีทั้งหมด 3 ข้อเหมือนกันนะคะ อันที่หนึ่งนะคะเรียกว่าหินตะกอนสองคือหินอัคนีสามคือหินแปรนะคะ ทรายนะคะหนึ่งก็คือเป็นทรายหยาบสองเป็นทรายละเอียดสามเป็นทรายขี้เป็ดนะคะทรายขี้เป็ดเนี่ยจะใช้ในการก่อสร้างนะคะเด็กๆ ไหนอ่านี่คือดินอะไรคะจำได้ไหม
ดินเหนียว
ดินเหนียว
ดินร่วน
ดินร่วน
ดินทราย
ดินทราย หินล่ะคะ
หินตะกอน
หินตะกอน
หินอัคนี
หินอัคนี
หินแปร
หินแปรทรายค่ะ
ทรายหยาบ
ทรายหยาบ
ทรายละเอียด
ทรายละเอียด
ทรายขี้เป็ด
และทรายขี้เป็ดนะคะ วันนี้คุณครูได้มีดินหินทรายมาให้เด็กๆ ได้สัมผัสกัน เด็กๆ อยากสัมผัสไหมคะ
อยากค่ะ
น้องโฟมลุกขึ้นมาเลยค่ะ น้องเฟิร์สต่อแถวได้เลย อันนี้คือดินนะคะ เป็นดินร่วนนะคะที่คุณครูเอามา น้องโฟมลองสัมผัสสิคะ เป็นลักษณะยังไงคะ
มันเป็นผงๆค่ะ
เป็นผงผงๆมีสีอะไรเอ่ย
มีสีน้ำตาลเหลืองๆค่ะ
สีน้ำตาลเหลืองๆหรือสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ต่อไปเป็นหินนะคะ เป็นลักษณะยังไงคะ
เป็นก้อนแข็งๆค่ะ แบบแข็งมาก
เป็นก้อนแข็งๆ มีรูปร่างที่แตกต่างกันไหม
แตกต่างค่ะ บางก็วงกลมบางก็เหลี่ยม
ค่ะ ต่อไปเป็นทรายนะคะ ทรายของครูเอามาเป็นสองประเภทนะคะกะละมังสีชมพูเป็นทรายขี้เป็ดนะคะ ที่ใช้ในการก่อสร้าง น้องโฟมลองสัมผัสสิคะ เป็นยังไงคะ
ๆละเอียดมากค่ะ นุ่ม
นุ่มๆมีกลิ่นไหม ไม่
ไม่มีค่ะ
ต่อไปเป็นทรายหยาบนะคะ ค่ะ น้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สมาดูที่ดินก่อน น้องเฟิร์สลองสัมผัสสิ ดินเป็นยังไงคะ
เป็นผงผงละเอียดละเอียด
เป็นผงผงๆละเอียดละเอียด มีสี
แล้วก็มีสีน้ำตาลค่ะ
มีสีน้ำตาล ต่อไปเป็นหินนะคะ
หินจะแข็งแข็ง
แข็ง
แล้วก็แหลมแหลมๆค่ะ
แหลมแหลมๆทรายของอันนี้เป็นทรายขี้เป็ดนะคะมีลักษณะยังไงคะ
นิ่มๆค่ะ
นิ่มๆ
แล้วก็เย็นๆอ่ะ
เย็นๆด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นทรายหยาบนะคะน้องเฟิร์ส แตกต่างกันไหม
แตกต่างกัน
แตกต่างกันยังไงคะ
อันนี้มันจะหยาบกว่าอันนี้ อันนี้นิ่มกว่าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ที่คุณครูมาให้เด็กๆ ได้สัมผัสนะคะ ดินของคุณครูเนี่ยคือดินร่วน ดินร่วนที่เด็กๆได้สัมผัสมีสีอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลอ่อน หินหินเหมือนภาพไหนคะเด็ก
ภาพนี้อันที่หนึ่ง
ๆ อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งคือหินอะไร
หินแกะหินตะกอน
หินตะกอนนะคุณครูเอาหินตะกอนให้เด็กๆดูนะคะกระมังสีชมพู เป็นทรายอะไรคะ
ทรายขี้เป็ด
ทรายขี้เป็ดทรายขี้เป็ดคือภาพไหน
ภาพที่สาม
ภาพที่สามใช้ในทำอะไรคะ
ใช้สร้างบ้าน
ใช้สร้างบ้านใช้
ก่อสร้าง
ก่อสร้างนะคะ อันนี้คือทรายอะไรเอ่ย
ทรายหยา
ทรายหยาบทรายหยาบคือภาพไหน
ภาพแรก
ภาพแรกนะคะอ่ะเด็กๆได้สัมผัสกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ดินนะคะ ดินแบ่งเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งคือ
ดินเหนียว
ดินเหนียว
ดินร่วน ดินทราย
ดินทรายหินล่ะคะ
หินตะกอนหินอัคนี หินแปร
หินแปรทรายค่ะ
ทรายหยา
ทรายหยาบ
ทรายละเอียด ทรายขี้เป็ด
เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะ มาติดค่ะ น้องเฟิร์สกับน้องโฟมหยิบกันคนละสองภาพเลยค่ะ น้องโฟมได้ภาพอะไรคะ
ได้ดินร่วนค่ะ
ดินร่วนกับอะไรคะ
กับทรายละเอียดค่ะ
เชิญอ่านไหนน้องโฟมมาติดเลยค่ะ ไม่ต้องค่ะ
อันนี้คือ เออคือดินร่วนค่ะ
ค่ะ
หนูติดดิน อันนี้คือทรายละเอียด
ติดที่
ติดที่ทรายค่ะ
น้องเฟิร์สล่ะคะ
หนูได้รูปเอ่อดินเหนียวกับ
ดินเหนียว
หินค่ะ
หินอะไรเอ่ย
หินแปรค่ะ
อ่ามาติดเลยค่ะ
ดิน
ดินเหนียว
ติดที่ดิน
ค่ะ
แล้วก็ หินไปติดที่ตรงหิน
เก่งมากค่ะน้องเฟิร์ส อันนี้นะคะจะเป็น จะเป็นหิน หินตะกอน อันนี้เป็นภาพอะไรนะ
ดิน
เป็นภาพ
หินทราย
ทรายทรายอะไรคะเด็กๆทรายขี้เป็ดนะคะ
ทรายขี้เป็ด หินอัคนี
หินอัคนีหินอัคนีติดตรงไหนนะ
ติดตรง
ที่ช่องที่สอง
หิน
อืมติดตรงหินนะคะ
ดิส
อะไรเอ่ย
ทราย
ทรายอะไรคะ
ทรายหยาบ
ทรายหยาบ ภาพสุดท้าย
ดิน
ดินอะไรคะ
ดินร่วน
ใช่หรือเปล่านะ
ดินเหนียว ดินทราย
ดินทรายนะคะ วันนี้กิจกรรมของคุณครูสนุกไหมคะเด็ก
สนุกมากค่ะ
ๆ เด็กๆ ได้สัมผัสดินหินทรายแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึก ได้จับ
ได้จับ
มีสัมผัสที่หลากหลายมากค่ะ
มีสัมผัสที่หลากหลายค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะหากิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำอีกนะคะ วันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ